วันที่เปรียบเสมือนวันปีใหม่ของพระศาสนจักรนั้น ก็คือวันแรกของการเริ่มต้นเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า สัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่สำคัญตลอดเทศกาลนี้ในทุกๆปี นั่นก็คือเทียนทั้งสี่เล่ม การจุดเทียนแต่ละเล่มนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการรอคอยองค์พระเยซูเจ้าที่จะเสด็จมาในโลกใบนี้ โดยเทียนที่ถูกจุดในแต่ละสัปดาห์ จะเป็นไปตามความหมายที่กำหนดไว้ของเทียน จะมีการจุดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ใช่แล้ว นั่นคือวันคริสต์มาสที่พวกเรารู้จักกันนั่นเอง โดยเทียนเล่มที่หนึ่งนี้ คือเทียนแห่งประกาศก เทียนเล่มนี้จะเป็นสีม่วง ซึ่งสีม่วงนั้นหมายถึงความหวังและการรอคอย ในอดีตประกาศกอิสยาห์ได้กล่าวคำทำนายถึงการเกิดมาของพระผู้ไถ่ ดังนั้นเทียนเล่มนี้จึงหมายถึงความหวังของการรอคอยพระผู้ไถ่ เทียนเล่มที่สองคือเทียนแห่งเบธเลเฮม เทียนเล่มนี้ก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกับเทียนเล่มที่หนึ่ง โดยเทียนเล่มนี้นั้นหมายถึงความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรามนุษย์ทั้งมวล และที่เบธเลเฮมนี่เอง ซึ่งเป็นที่บังเกิดขององค์พระกุมารน้อย เทียนเล่มที่สามนี้คือเทียนแห่งคนเลี้ยงแกะ โดยเทียนเล่มนี้จะพิเศษตรงที่สีของเทียนจะเป็นสีดอกกุหลาบ คล้ายกับสีชมพู หมายถึงว่าเป็นอาทิตย์แห่งความชื่นชมยินดี เพราะว่าเราเดินทางมาถึงกลางเทศกาลแล้ว เกินครึ่งทางแล้วนั่นเอง เทียนเล่มนี้จึงหมายถึงความชื่นชมยินดีที่บรรดาคนเลี้ยงแกะต่างมีความสุขที่ได้พบกับองค์พระกุมารน้อย ต่อไปเป็นเทียนเล่มที่สี่ เทียนแห่งทูตสวรรค์ เทียนเล่มนี้จะเป็นสีม่วงเหมือนกับเทียนเล่มที่หนึ่งและสอง เทียนเล่มนี้จะถูกจุดในสัปดาห์สุดท้ายของเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้า และความหมายของเทียนเล่มนี้นั่นก็คือ สันติสุข ถ้าชอบหรือถูกใจคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ